เจ้า มาตัดหวายเจ้า ให้อยู่ซื่อๆผมมาอ่ะโชกุนจะเลาะหวายกันครับ <laughs> เจ้าโชกุนเลาะหวายนะเจ้ามา อืมอันนี้เด้อเลาะนี่นะเอากระน้ำนี่ออกเหมือนเก่านะครับ อ่ะ
อืมตรงไหนจะตรงไหนเนี่ย
ระวัง อ่ะเอาถุงมืออ่ะ
ไม่เป็นไร
อ่ะถุงมือข้างเนี่ยอ่ะถุงมือไป
เพื่อ
ใส่ถุงมือด้วยใส่ถุงมือข้างเนอะ
เดี๋ยวขอลอง
ฝั่งที่จับน้ำน่ะใส่ด้วยลูกถึงมันจะ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงขอลองก่อนขนาดข้างไหน โอเคแล้วขนาดข้างนี้ใช่ไหมโอเค
ครับ
อืมอืม
ระวังช้าๆไม่ต้องไวเด้อ
อืม
เข้าใจป่ะ
อืม อืม
หนามนะมันเป็นหนามเด้อ ที่ส่งไปมันเป็นหนามเด้อ
ตัวป่วน
เป็นยังไงนอนไปนอนเมื่อคืนเลยกับยาย
โลบอก
หลับสนิทไหม
ไม่บางครั้ง
นี่ขนาดหลับไม่สนิทยังตื่นสายปานนี้นั่นน่ะ <laughs> หลับไม่สนิทเลย
ตอนนั้นเพราะว่ามันร้อน
ก็เปิดพัดลมอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็เปิดพัดลมนี่แหละร้อนหัว
เอาพัดลมไม่จ่อหัวอย่างนี้เหรอ
อืม
แล้วยายมอนทำอะไรให้กินเมื่อกี้ ฮะแล้วกูกินข้าวเช้ากับอะไร
เกี่ยวไข่
ไข่
ไม่ใช่ไข่ต้ม
ไข่อะไร
ไม่ใช่ไข่ดาวไม่ใช่ไข่เจียว
ไข่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไข่ไม่ใช่ไข่พะโล้นะ
ไข่อะไรอ่ะ
แม่เลย
อ้าว
ไม่รู้จักชื่อเมนู
มันเป็นยังไงเป็นลักษณะเป็นยังไงถ้างั้น
แบบต้มน้ำอ่ะ ใส่ต้มน้ำอ่ะ คล้ายๆไข่คั่วแต่มันต้มน้ำอ่ะ
หรอ
มันเป็นงานบวช เฮ้ยเฮ้ยปีละกูโนโคกตะคาบาร่า อยากกินกำ
ถวายเป็นลักษณะนี้ เขาก็จะประมาณเลาะ เลาะประมาณนี้ก่อน หวายนะเจ้านี่ ข้างแต่ยอดเนาะลงมาเนี่ยหนึ่ง สองหาจะเอาโซนนี้ กองให้กันเจ้า ตัดให้เตี้ยเลยเจ้า
ยังเลย
มีเยอะไหม
เยอะ อืมตัดไว้ที่ถึงสิบห้าสิบสี่สิบหกละ สิบหกต่อแล้วแม่
ที่นอนแล้วก็
สิบหก
สิบหกแล้วเหรอ
เออ ห้าอะไรได้อีก สวัสดีครับผมแจ็คแป๊กโฮอยากไปโดนอยากไปชนเก่งอยากโดนเพลงที่จะถูกบ้านเฮ้ยอยากพาไปงานบวช ไปยังคู่กันไปก่อนก้าวแล้วก็คุณฉี่ไม่ใช่อยากไปตกประพาสอยากไปสักก็ไปตัดหน่อยที่ ประโมทไปอยากรู้เรื่องของคุณ ไม่เหมือนมันก่อนเหรอแม่
หืม ยังไงนะ
หน้านี้ไม่เหมือนมันกันนะ
มันไม่เหมือนยังไงครับ
ก็วันนั้นไงถ่ายเทปวันนั้นน่ะ
เออ <laughs>
ตัดน้อยอ่ะมันมันนั้นเนี่ย
วันนี้หน่อมันเล็กเนาะ มันเล็กมันก็เลยช้าหน่อยกว่าจะเต็มกระสอบอย่างเงี้ย
เอาหนังยังหมด ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วแม่อันนี้สุดก็ไปเลยอะ
ยังยังไม่เต็มกระสอบเลยเนี่ย
อ่า
ตอนนี้กี่โมงเนี่ย
ประมาณสัก สิบโมงละ
สิบโมงแล้วเหรอ อืม
แม่คิดเป็นเท่า แม่คิดเป็นเท่าไหร่แม่
ยังไงครับ
แม่คิดเป็นกี่โมงละ
ไม่นึกว่าสักแปดโมง
เพราะอะไรเพราะ
มันไม่แดดไง
ทั้งหมดนี้สี่บาทพอเพราะว่าอันนั้นหนึ่งบาท
งานละบาทเหรอ ใส่ก่อน
อย่า
โอ้ยป้าดเถอะหมดแต่หมดว่า
หมดมากเยอะ ที่จริง ลอกมันมันขึ้นมาใหม่อะแม่ แม่มันขึ้นมาใหม่อ่ะแม่
ฮะ
มันขึ้นมาใหม่
เหรอ
หนามมันขึ้นเร็วมากเลยอ่ะแม่
<laughs> นี่ไอ้ไอ้ต้องเลาะเอาตำบลนี่ออกเลยก็ไอ้เห็นปะ
โอ้
ข้างบนอ่ะค่อยๆเลาะเนี่ย
ย แม่ ที่จริงมันงอกออกมาเองแม่เนี่ยเชื่อเอ้าอันนี้ฉันตัดไปแล้วนะเนี่ย
อืม
เนี่ยฉันตัดไปแล้วนะมันงอกขึ้นมาอีก
เห็นไหมคือมันต้องใจเย็นๆเลาะน้ำ อย่าเร่งมากเร่งมากมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ
นี่ให้ทีมเก้าเก้าก่อน
อันนี้ก็กลับมาถึงบ้านนะเจ้านี่ หวายที่เขาได้มานี่เจ้า ลักษณะหวายวันนี้มันจะล้ำบ่ใหญ่นะเจ้าเนาะ เป็นหวายน้ำ จะปลอกเจ้านี่ ปอกแล้วก็ใส่ถุงเลยนี่เขาบ่ได้แช่อย่างนะเจ้า ใส่ถุงเจ้าจัดให้มันสวยงามนะเจ้าเนาะ นี่แล้วก็สร้างถุงหนึ่งก็ประมาณสักขีดกว่านะเจ้าเนาะน้ำหนักของถุงนะขายเอาแต่เนื้อนะเจ้า อันถุงหนึ่งหนึ่งเขาจะเก็บได้ประมาณกี่วันกันแม่ สักอาทิตย์เนาะได้ก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเจ้าเนาะ ก็อันนี้เขาจะทำทรงไมก้านะเจ้า
มันแก้ไหวเนาะเจ้ามาท่านะ เดี๋ยวมาท่า
สำหรับคลิปวันนี้นะเจ้าน้องแพงโชกุนละก็คงต้องขอตัว ลาพี่น้องไปก่อนนะเจ้าเนาะอ่าสวัสดีเจ้า
เจ้าหวัดดีเจ้า
สวัสดีครับ